ครับ เอฟซีหน่อยคนหาอยู่หากินครับ พี่น้อง มากลางท่งกลางท่าอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้ไปหาอยู่หากินงมหอยปูปลาหยังอยู่พี่น้อง มาต่อไก่อีกพี่น้อง มาแก้มือนะครับ เลาะออกทางบ้านหวานน้อยพี่น้อง เอ้ย บ้านหวานใหญ่พี่น้อง บ้านหวานน้อย บ้านใหญ่พี่น้อง ออกมาใส่ไก่ ใส่นกเขานำพร้อมพี่น้อง ว่าสิเปลี่ยนชื่อเพิ่นอยู่พี่น้อง มันตรงกับช่องของเพิ่น ของอาจารย์เพิ่นอยู่ อันของเพิ่นเนาะครับ ก็เลยว่าสิเปลี่ยนชื่อใหม่อยู่ จักสิตั้งชื่อว่าจั่งใดดีพี่น้อง พอดีตั้งชื่อเจ้าสองบัดนี้ มันก็ว่าตรงกันกับของเพิ่น ก็เลยว่าอยากเปลี่ยน อย่ามันผิดลิขสิทธิ์ของเพิ่นเนาะพี่น้อง เฮาก็อยากเปลี่ยนชื่ออยู่ ผู้ใดมีแนะนำชื่อหยังดีๆ ก็แนะนำชื่อเข้ามาให้เด้อพี่น้อง ที่แรกชื่อเจ้าสองครับ นก เป็นนก <coughs> นกผู้เสียงน้อยครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิตั้งชื่ออิหยังดีนะพี่น้อง มาต่อไก่ เบิ่งมาลุ้นมาชมกันพี่น้อง บ่หลายใหญ่กันห้าง มื้อนี้ว่าสิหมานบ่ แต่ว่าผมมาผู้เดียวพี่น้อง ตากล้องบ่ได้มามื้อนี้ครับ ตากล้องอยู่บ้าน ให้อยู่บ้านเล่นอยู่บ้าน เพราะว่าผมบ่ได้เอานกต่อมาครับพี่น้อง ย้านคนมาลักเอา เพราะอยู่บ้านมีขี้ขโมย ลักไก่ลักนกครับ คนอยู่ใกล้กันแล้วพี่น้องอิจฉากันก็มาลักเอาไป ผมก็เลยต้องระแวดระวัง โอ้ หอยไก่ มาเคลียร์กินเขาพี่น้อง ไป โอ้ หลายใหญ่กันพี่น้อง ผมเข้าไปใส่ไก่กันพี่น้อง ไป ลุ้นนำชมว่าสิหมานบ่มื้อนี้ สิมีไก่มาขันบ่ แต่ว่าก็มีคนชี้เป้าว่า ไปอยู่ข้าหม่องนี้ ผมก็มารอบหนึ่งอะพี่น้อง คนก็มาตำมาตื่น ก็ออกไปก่อน มารอบใหม่พี่น้อง ว่าสิหมานบ่ มาลุ้นนำกัน พี่น้อง ผมก็สิบ่ได้ถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้อง ผมก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่า ผมมาใส่ไก่กับใส่นกเขาเนาะ สิบ่ได้ถ่ายเพราะว่าขากล้องบ่ได้เอามา แล้วตากล้องผมก็บ่ได้มานำพี่น้อง ไปลุ้นนำชมกันว่าสิได้เข้าใส่ทางใดดีพี่น้อง หาหม่องใส่กันพี่น้อง บ่หลายบ่ได้เพราะว่าเอาฮอดเจ้าถิ่นไก่เพิ่นแล้วพี่น้อง ไปใส่กันนะพี่น้องเด้อ แต่ใส่เป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ออกมาแล้วครับ ผมมีถ่ายเบิ่งไก่เพิ่นพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ ไก่อยู่ไก่เพิ่นพี่น้อง คุณช้างครับ นะครับ ไก่พี่น้อง ไปพี่น้องไป ของนกขาไก่เข้ามาพี่น้อง พวกผมมาเงียบๆ มื้อนี้พี่น้อง ผมใส่มาคนละฝั่ง มื้อนั้นใส่คนละฝั่ง ขุนช้างหาวแฮง โอ้ย น้ำพี่น้อง เอาไปใส่นกเขาต่อเลยเด้อพี่น้องเด้อ หาทางออกกัน น้ำ พี่น้อง มาดูกันพี่น้อง สิได้จับขาบ่ ขุนช้างหาว เอาพี่น้อง ผมไปใส่นกเขากันนะพี่น้องเด้อ มาลุ้นนกเขาว่ามันก็สิได้จับขาบ่พี่น้อง เขานกเขาก็ได้ ไปครับไป ดีครับพี่น้อง โอ้ย ต่อไก่ก็บ่เข้าพี่น้อง ต่อนกเขาก็บ่ <coughs> หมานพี่น้อง จะเป็นอิหยังช่วงนี้ครับ หาด้านนี้บ่หมานพี่น้อง ต่อนกเขาก็บ่หมาน ต่อไก่ก็บ่หมาน สัตว์สองเท้านี่บ่ใคร่ได้พี่น้อง สัตว์สองเท้ามีปีกนี่ เดี๋ยวนี้ผมบ่ใคร่หมานครับพี่น้อง นี่ผมมา นี่ครับ ไก่ห้วยครับพี่น้อง เห็นไก่ห้วยมันเคลียร์ บัดนี้ผมใส่ไก่แล้ว ผมก็ไปลงงมบักหอยพี่น้อง ไก่ใส่หาแนวไปกินแลงพร้อมเบิ่ง ผมจะเอาพี่น้องเบิ่งนะครับ ได้หลายเติบพี่น้อง ไปบ่เสียมือเปล่าเด้อพี่น้อง สมมาช่องหน่อยหาอยู่หากินพี่น้องนี่ครับ บักหอยจูบกับบักหอยเชอรี่ครับ บักหอยเชอรี่สามสี่หน่วยซุ่มหลายๆ บักหอยจูบพี่น้อง บักหอยจูบแถวบ้านผมเบิดพี่น้อง มีแต่บักหอยจูบล้วนๆ พี่น้องเอ้ย ได้แนวกินแลงอยู่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ขาดแลงขาดงายเด้อพี่น้อง ถึงบ่ได้อันหนึ่งผมก็ต้องหาเอาอันหนึ่งเมือบ้านพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตาม บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ให้ผมนำเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็สงสัยสิได้กลับบ้านแล้วพี่น้อง ไปไปพี่น้อง ออกไปหารถเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็สิออกไปปิดรถอยู่ เอ้ย ปิดคลิปอยู่รถเลยพี่น้อง ไปครับ ย่างไปหารถ คือบ่ลุง ลุง บ่ลุงตุ้งนังพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ขึ้นก็เก็บมาเรียบร้อย นกก็เก็บมาเรียบร้อยพี่น้อง พวกเขาผมก็ใส่ถิ่มไว้นำกันพี่น้อง ไก่ก็อยู่แถวนี้แหละ ใส่ไก่ก็ได้พี่น้อง บ่ได้ยินเสียงไก่ป่าตอบจักไปไสพี่น้อง เออ ห้อยเขามาใส่ก่อนเหรอ ให้เขาไปกินก่อนเหรอพี่น้อง นี่ครับ ผมใส่นกเขาแต่ผมบ่ได้ถ่ายเบิ่งพี่น้อง เห็นแต่บอลพี่น้อง เห็นบ่ ห้อยผมใส่พี่น้อง บ่เข้าพี่น้อง ใส่เป็นชั่วโมงนะ บ่แม่นว่าหน่อยๆ ชั่วโมงนี่พี่น้อง เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมง ผมเก็บบักหอยก็ตั้งโดนพี่น้อง แต่ผมบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งซื่อ เพราะว่า ผมมันนั่นพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ผมใส่ไก่หรือใส่นกเขานี่พี่น้อง ผมย่านแม่นฮอยใส่นกเขาพี่น้องนี่ครับนี่ โอ้ พอผมมาต่อทีหลังเขาเจ้า เพราะมันบ่เข้าพี่น้อง มันมีฮอยคนมาเล่นแล้ว นกมันฮู้ทางแล้วพี่น้อง มันบ่เข้า เขาก็บ่เข้าพี่น้องเอ้ย ไก่ป่าก็บ่มา ไปไปพี่น้อง ไปปิดคลิปอยู่รถพุ้นละ ลาพี่ลาน้องอยู่รถพุ้นละพี่น้องไป พี่น้องครับ มาฮอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเนี่ยครับ โอ้ แดดเนี่ยพี่น้อง กลับบ้านแล้วพี่น้อง บ่เข้า ไก่ก็บ่เข้า ผมก็ได้งุ้มบักหอย เมียลาแล้วพี่น้อง งุ้มบักหอย ไปกินแลง ได้บักหอย ใส่หน้ารถแล้วพี่น้อง จำๆ แล้ว เด้อ แนวกินแลง แต่ว่าผมก็บ่ทันได้ไปต้มดอกพี่น้อง ผมก็จะไปแช่ไว้ อันอยู่เฮือนผมงุ้มไว้แต่มื้อนั้นยังอยู่พี่น้อง ผมก็บ่แต่ต้มไปมื้อเช้าครับ บ่แต่ต้มจิ้มแจ่ว แกงใส่หน่อไม้ส้มแหน่เป็นซั่นละพี่น้อง ไปครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง มาต่อไก่กับมาใส่นกเขาก็บ่หมานพี่น้องเอ้ย นกแถวนี้เล่นยากพี่น้อง บ่ลอยากยอมลงดินให้เลย ปนในเทิงต้นไม้พุ้นพี่น้อง เทิงนกมันเป็นบ่สู้แหมพี่น้อง หน้านี้จักเป็นหยัง เทิงนกมันมีเลี้ยงลูกพี่น้อง หน้านี้ต่อยาก เอ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มาต่อไก่ก็กินแห้ว มากันใส่นกเขาก็กินแห้ว แต่บ่กินแห้ว ได้บักหอยได้เมือต้มอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไปแล้วครับ กลับบ้านแล้วพี่น้อง บ๊ายบายครับ